ย่า
โอ้เย่ไมเคิลแองเจโลพุ่งไปแล้ว
เฮ้ยย่าเฮ้ย
สู้ไม่ได้หรอก อยู่นี่อยู่นั่น
นี่
ฉันอยู่ทั่วไปหมดอะ ถ้าไม่เห็นจะหยุดยังไง
แบบนั้น
ยอดมากลีโอ
เอาละดอนนี่วางไม้พลองลงแล้วจะไม่เจ็บตัว
คราวก่อนนายก็พูดเงี้ยรับแล้วฉันก็เจ็บ
ใช่แต่มันจะเจ็บน้อยกว่านะ
เนอะ ไม่น่าเลยเรา
ไม่น่าเลยเรา
โอเคโอเคอ้อยยอมแล้ว
お願いします。
พูดไปเหอะ
จ้า โอ้ย
พยายามได้ดี
พอแล้ว พวกเจ้าทำได้ดีมาก
ผมทำดีสุด
นี่เป็นการพัฒนาตัวเองราฟาเอลไม่ใช่การเอาชนะหรือว่าแพ้
ผมรู้อาจารย์ แต่ผมชนะและเขาแพ้ แต่สิ่งสำคัญคือเราทำเต็มที่อ่ะดีมากๆทุกคนเลย
<laughs>
นินจาเต่าออกลุยไปเลย นินจาเต่าออกลุยไปเลย นินจาเต่าออกลุยไปเลยฮีโร่ในกระดองแข็งลุยเต็มแรงพลังเต่าทั้งสี่ตัวออกประจำการเขียวทุกตัวสุดแนวกับพลังนินจาท่อระบายน้ำเสียนั่นที่พวกเขาออกมา พิซซ่ากินเยอะไปมากก็มีบ้างหยุดไม่ได้หรอกเต่าสี่ตัวเพราะนี่รังสีที่โดนเลยเป็นแบบที่ชัวร์กายอยู่ในเงามืดและพร้อมเคลื่อนตัวคนดีชนะและเหล่าร้ายหวาดกลัว เลโอนาร์โดนำทีมในภาคฟ้าฝึกฝนจนชำนาญเพื่อเรียนรู้วิถีนินจาดอนเทโลพอคนโก้จากคนต้องไว้ใจราฟาเอลพอมีเรื่องต้องโมโหทุกครั้งไปไมเคิลแองเจโลก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าที่ไหนมีงานปาร์ตี้ก็จะเจอเขาได้มาสปรินเตอร์สอนทุกอย่างที่เต่าสี่ตัวต้องการเพื่อเป็นทีมเต่าสุดเจ๋งแค่หนึ่งเดียว นินจาเต่าออกลุยไปเลย นินจาเต่าออกลุยไปเลย นินจาเต่าออกลุยไปเลยฮีโร่ในกระดองแข็งลุยเต็มแรง